ใครมาตลาดพลูแล้วยังไม่แน่ใจว่าจะกินอะไร ลองดูคลิปนี้เลยครับ ผมชิมมาให้ทุกคนแล้ว 4 ร้านรวด เล็กหงข้าวต้มปลา ร้านที่ขนปลาทะเลไทยสดๆ มาเสิร์ฟในรูปแบบซาชิมิ วันนี้ผมสั่งเมนูโปรของร้านมานะครับ ในโปรเขาจะกินแบบหม้อชาบูเลย ในชุดก็จะมีปลากระพงขาวกระพงแดง บวกกับชุดผัก แต่ไฮไลท์ก็คือซาชิมิ เขาจะใช้ปลาที่ไม่ซ้ำในแต่ละวัน วันนี้เขาจะเสิร์ฟมาเป็นปลาสละและปลาโฉมงาม วิธีกินก็คือเทข้าวลงไปในซุปหม้อแรกเลยครับส่วนอีกซุปเนี่ยก็ให้ใส่ปลาลงไป จากที่ลองชิมดูนะ คือปลามีความสดมาก เจ้าของร้านคือแนะนำให้กินกับเต้าเจี้ยวสูตรของทางร้าน เต้าเจี้ยวรสชาติกำลังดี ร้านนี้คือเขาได้รางวัล LINE MAN Wongnai User Choice Best of 2025 ด้วยนะ ร้านต่อไปกิมเฮงกล้วยเชื่อม ร้านนี้คืออยู่คู่กับตลาดพลูมากว่า 50 ปีแล้ว เจ้าของร้านบอกว่ากล้วยเขาเนี่ยจะมีทั้ง 3 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่เชื่อม กล้วยหักมุก กล้วยน้ำว้า คือดีทุกอัน กล้วยร้านนี้เขาจะมีความหนึบๆเชื่อมมาแบบไม่หวานโดด เติมด้วยการราดน้ำกะทิลงไป กะทิร้านนี้คือมีความหอมหวานมันนัวๆ ปีนี้เขาก็ได้รางวัล LINE MAN Wongnai User Choice Best of 2025 มาอีกปี สายหมูกระทะฟังก่อนครับมาย่านตลาดพลูอยากให้ลองร้านนี้ ตุ้ยหมูกระทะหมูจุ่ม ร้านนี้เขาจะขายเป็นชุดตามราคานะ อันนี้ผมสั่งมาชุดเล็กสุดเลยนะครับ ชุดเล็กแต่ไม่เล็กเลยนะครับ มีทั้งกุ้งปลาหมึกหมูสามชั้นไก่ตับแถมผักก็ให้มาแบบเต็มตะกร้า มีวุ้นเส้นและไข่มาให้ด้วย จุดเด่นคือน้ำซุปที่เขาให้เทเองเนี่ยมันมีความอูมามิดีครับ น้ำจิ้มก็มีความเด็ดสไตล์หมูกระทะแนว à la carte แบบนี้ มันมีความแซ่บจัดจ้านดี ร้านนี้สมแล้วครับที่ได้รางวัล LINE MAN Wongnai User Choice Best of 2025 มาครองอีกปีหนึ่งด้วย ตบด้วยของหวานครับร้านสุดท้าย ร้านขนมหวานตลาดพลูแม่เจงร้านนอก ผมลองไปชิมร้านที่ไม่ติดกับทางรถไฟนะ อย่างแรกเลยคือป้ายเขานี่มีความขลังดีมากๆ ผมถามเจ้าของครับเขาบอกว่าเปิดมากว่า 35 ปี อันนี้จากปากเจ้าของเลยนะ เมนูที่คนสั่งกันบ่อยๆก็จะเป็นขนมชั้นทองหยิบทองหยอดแล้วก็ขนมถั่วกวน จากที่ลองกินรสชาติมีความหวานมันดี แต่ไม่ได้หวานโดดอย่างที่คิดครับ กินง่ายๆเพลินๆเลย ขนมชั้นมีความเหนียวนุ่มใช้ได้ อยากให้ลองไปตอนเช้าๆครับจะมีขนมหวานให้เลือกหลากหลายเลย ที่สำคัญคือไม่ต้องต่อคิวนานด้วยนะชาวตลาดพลูมีร้านไหนอยากให้ไปลอง มาคอมเมนต์หรือรีวิวผ่านแอป Wongnai ให้หน่อยนะครับ แล้วจะไปกินตาม